สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลพงษ์สารนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งชื่อว่าอ่าวฉลองค่ะ ซึ่งเป็นท่าเทียบเรือของจังหวัดภูเก็ตนะคะ การเดินทางก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ไปทางตามทางไปหาดราไวย์นะคะ แล้วก็ถึงห้าแยกฉลอง แล้วก็เลี้ยวซ้ายประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรก็จะถึงแล้วค่ะ ค่ะสำหรับอ่าวฉลองนะคะ ก็มีท่าเทียบเรือทอดยาวลงไปในทะเลนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ก็เป็นสะพานไม้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสะพานคอนกรีตมาตรระดับมาตรฐานนะคะ ค่ะก็สำหรับอ่าวฉลองนะคะ จะเป็นชายหาดที่โค้งยาวเหยียดค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะชายหาดนะคะไม่เหมาะแก่การเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นสภาพทรายปนโคลนค่ะ แต่เหมาะสำหรับการจอดเรือนะคะ ไปยังเกาะต่างๆ หรือเรือยอชต์ส่วนตัวนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเช่าเรือไปเที่ยวยังเกาะต่างๆ หรือไม่ก็ไปตกปลากันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราชม ทิวทัศน์ของอ่าวฉลองกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะอ่าวฉลองนะคะก็จะมีรถบริการนักท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่เห็นค่ะก็เป็นรถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ซึ่งจะขนส่งหรือรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่กลับจากไปเที่ยวเกาะต่างๆ หรือกลับจากการไปตกปลาค่ะ ยามเย็นนะคะก็จะมีผู้คนนะคะ มาออกกำลังกายกัน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ค่ะท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะคะ ก็จะมีเรือเล็กเรือใหญ่นะคะ มาจอดเทียบท่ากันอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างที่เห็นค่ะก็จะมีเป็นเรือให้เช่านะคะหรือหรือว่าเรือยอชต์ส่วนตัวค่ะ ค่ะท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะคะ ก็เป็นสถานที่เดินทางไปเที่ยวยังเกาะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะเฮเกาะโหลนนะคะ ซึ่งถ้าไกลออกไปอีกหน่อยก็จะเป็นเกาะพีพีเกาะรายาก็ได้เช่นกันนะคะค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะสนใจจะไปเที่ยวยังเกาะต่างๆ แล้วจะต้องการซื้อ อุปกรณ์ดำน้ำดูปะการังนะคะ ก็สามารถอาซื้อได้จากสองข้างทางที่จะเข้ามายังอ่าวฉลองนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวนฤมลพงษ์สารก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ